ครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ มีลักษณะที่มีการจินตนาการ จากสิ่งที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ ในเคสนี้เนี่ยก็ ค่อนข้าง คลุมเครือนะครับหลายคนก็มองเป็นรูปคนเป็นรูปของคนสองคนเป็นรูปของ อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งอาการลักษณะนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งนะครับที่ภาษาทางวิทยาศาสตร์หรือทางการแพทย์เขาเรียกว่า pareidolia นะครับ pareidolia เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนนะฮะไม่ใช่กับคนดูรูปหรืออะไรก็ตามนะครับอาจารย์ออสก็มีอาการ pareidolia เช่นกัน นะครับเช่นเรามองก้อนเมฆเนี่ยอาจารย์ออสก็จินตนาการเป็นกระต่ายกับเสือกับสิงอะไรพวกนี้เราจะจินตนาการไปตามรูปแบบของเรา กลุ่มหมอกควันที่เห็นก็เช่นกันนะครับหลายคนจินตนาการเป็นอย่างอื่นอาจารย์ออสเนี่ยจินตนาการเป็นรถถังนะครับมีเหมือนปอก กระบอกปืนนะฮะแล้วก็มีเหมือนเป็นทรงรถถังนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะฝังใจเกี่ยวกับเรื่องรถถังเนี่ยเพราะฉะนั้นอาการ pareidolia เนี่ยก็ขึ้นกับแต่ละคนจะจินตนาการว่ามันคืออะไรนะครับเป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งแต่ไม่ใช่โรคจิตเภทนะครับเป็น เป็นจิตสำนึกของมนุษย์ที่จะจินตนาการเป็นอะไรก็ได้เหมือนเราวาดภาพศิลปินวาดภาพ abstract ในเชิง abstract แล้วก็บอกว่าให้คนดูไปคิดเอาเองว่ามันคืออะไร นะฮะก็คือใช้ pareidolia ที่อยู่ใต้จิตสำนึกของแต่ละคนแล้วจินตนาการว่าภาพนั้นมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งแปลกอะไรแต่เผอิญ ส่วนใหญ่ก็จะจินตนาการไปในเรื่องราวปาฏิหาริย์ภูตผีปีศาจหรือจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้ครับเป็นเรื่องปกติครับ pareidolia